โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Shadow Master นะครับ โอเควันนี้เราอยู่ในเกม ฟรีฟาย ซึ่งเราอยู่หน้าล็อบบี้ วันนี้เราจะมารีวิว ไอ ดี ผมกันนะฮะว่ามันเป็นยังไง ว่าของผมมันจะเทียบขนาดไหน แล้วคือ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือผมที่จริงผมอัดคลิปไปแล้วนะเรื่องการเติมเพชรของผมไปแล้วก็ไปสุ่มนี่ครับ ไปสุ่มกิจกรรมคาบุกิ แล้วก็ไปสุ่มกิจกรรมเสื้อเอซุสนะผมปกติผมไม่มีหรอกเพิ่งได้ แต่แม่งไฟล์เสียผมอัดคลิปแล้วแม่งลบตัวเองไม่รู้เป็นไรนะ คือแบบมันลบตัวเองเพราะว่าพื้นที่เต็มหรือเปล่า มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะแค่หกนาทีของผมเนี่ยสิบนาทีก็ครึ่งจิกหกนาทีนี่ยังไม่ถึงครึ่งจิกเลยนะ ยังแบบยังไม่ถึงครึ่งของครึ่งจิกเลยอะ แค่หกนาทีเองอะ ก็เสียดายนะคลิปผมว่าจะมาให้ทุกคนดูแต่ก็ไม่ได้ดูซะแล้วอะ ก็แย่มากอ่ะเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าทำอะไรมาบ้าง ในกิจกรรมไหนนี่ครับ เล่นกิจกรรมคากิไปไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ได้แต่เกลือได้กล่องสุ่มปืนแล้วผมก็เปิดไปแล้ว ได้เช่า สุ่มปืน เอ่อ พี เก้าสิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวพาไปดู แล้วก็กิจกรรมนี้ผมเล่นไป เอ่อได้เสื้อเอซุสมาหนึ่งตัว กล่องสุ่ม skin ปืนสิบกล่อง นะครับผมแล้วก็ได้ลิงมาหนึ่งตัว นี่ครับ ตัวนี้ ก็ตามนี้นะครับผม ผมก็ เอ่อยังไงอะ ตั้งชื่อมันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ skin อันนี้ได้ฟรีครับมาจากไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับผม แล้วนี่ไฮไลท์เด็ดของเรา ถ้าผมเอ่อ มีคลิปที่ผมอัดก่อนหน้าแล้ว ผมจะเอาให้ดูนะว่าเป็นยังไง มันแบบโอ้โหผมดีใจลั่นเลยอะเออ นี่ผมสุ่มลูกซองเขียวได้ทุกคน นี่ครับผม สุ่มแค่ห้าครั้งนะผม ครั้งแรกสุ่มได้นี้ ต่อไปก็สุ่มได้นี้ ครั้งต่อไปก็สุ่มได้อันนี้ได้อันนี้ ครั้งสุดท้ายก็ได้ลูกซองเลยนะครับผม กะจะสุ่มต่อแหละแต่ไม่เอาเพนกวินผมน่าจะมีแล้วใช่ไหมใช่ผมมีแล้ว skin ไม่ต้องการครับ ทำให้บอลได้ดีเลยล่มแอร์บอร์ดผมใช้แอร์บอร์ดสิขั้นสูง นะครับผม อันนี้ก็ไม่ค่อยชอบล่มก็งั้นอ่ะ เพราะว่า มันเป็นของตกแต่งตัวเฉยๆผมใช้เป็นสิขั้นสูงนู้นก็ได้ มันมันแรงและสิขั้นสูงนะครับผม ก็สุ่มเพียงแค่ห้าครั้งเอง นะครับผม แล้วก็ อะไรวะ เยอะจัดก็คือใช่ skin ปืน ที่ผมบอกว่าสุ่มไปในกิจกรรมคาบุกินะครับผมได้เป็น เนี่ยครับ พี เก้าสิบกระบอกนี้ได้กล่องหนึ่งกล่องเดียวเอง สุ่มมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม ต่อไปก็เป็นลูกซอง นี่ครับผม ซองเขียวที่เราได้มานะครับผม อ่าเท่นะเท่นะผมอัพเลเวลสองแล้วแต่ตอนนี้เรารอเก็บตังค์ก่อนจะเป็นเลเวล สาม สี่ ห้า ผมจะเอาให้ถึงเลเวลสี่นะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวต่อเพราะว่า อัตราการยิงมันบวกหนึ่งใช่ไหมตอนเลเวลหนึ่ง สอง สามเนี่ย อัตราเอ่อ stack มันบวกแค่นี้แต่ถ้าเลเวลสี่อัตราจะบวกเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกรอบ ส่วนนี้ครับซองควงอันนี้ของฟรีครับกิจกรรมล่าสุดเลยที่ จี เอ็ม เอ่อที่เกมเขาแจกมานะผมใช้เออไอ เศษแก้วที่เป็นมีดอยู่ด้านในเนี่ยมาแลก นะครับผมผมมีอยู่ประมาณ เอ่อสิบห้าอันแลกซองควงมาสิบกล่องสุ่มกล่องที่หกได้เลยโอ้ได้ถาวรด้วยอ่ะเป็นไงล่ะ แต่ผมไม่ค่อยผมสำหรับผมไม่ค่อยดีนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็แต่อย่างน้อยก็มีอ่ะ ดีกว่าไม่มีนะครับผม แต่ซองควงที่ผมอยากได้คือซองสีม่วงนะครับผมซองแรปเปอร์สีม่วง อันนั้นบวกอัตรายิงผมบอกผมบอกเลยนะว่า โอ้ผมเนี่ยแบบยิงแบบปุ้งปุ้ง reload แล้วบวก reload หนึ่งด้วยอัตรายิงสองคือแบบ ยิงไวมากอ่ะเออ ครับผมต่อไปก็เป็นปืนนี้ครับผม ลิ้นมาปืนนี้ครับผมเป็นปืนลูกซองใหม่ที่เราคุ้นเคยกันสุ่มได้สิบกล่องนะครับผม stack ก็มีอยู่ที่บวกระยะหนึ่ง บวกความเร็ว reload หนึ่งแล้วก็ลดแม่นยำนะครับผม ก็ส่วนตัวผมก็ผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกซองเนี้ยเพราะว่าผม เล่นไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มาพร้อมกับคอปป้านะครับผม สุ่มมาสิบกล่องได้สามสิบวันนะครับผม ก็ ใช้ได้นะก็ใช้เล่นๆนู่นนี่นั่นไปนะครับ ก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวมาดูคลังอาวุธกันเลยที่ปืน เอ็ม โฟร์ ใช้ตามนี้ครับผมสีชมพูบวกอัตรายิงสองแล้วก็ลดความเร็ว reload อันนี้ได้จากการ อัพ rank นะครับผมส่วนนี้ใช้ตังสุ่ม เงินสุ่มผมเองแหละ ได้ก็ สำหรับสองกระบอกนี้เลือกกระบอกไหนก็ ก็เป็นกระบอกนี้ครับเพราะว่าผมชอบอะไรที่มันรุนแรงครับผม ที่จบแรงๆอ่ะเนาะ แต่เห็นลั่นลั่นเออมันมาเร็วมันมาแรงไงก็เลยใช้บ้างผลปรากฏที่ผมใช้ก็คือดีดีกว่านี้มานิดนึงนะครับผมถ้าบวก damage เอาไปอีกมันจะเป็นอะไรที่ดีมากแบบอัตรายิงสอง damage หนึ่งเนี้ย โอ้บอกเลยว่าโหดแต่ผมมันมีอยู่นี่แต่ผมไม่ได้สุ่มไม่มีตังค์นะครับผม ส่วน เอ เค ใช้เป็น เอ เค Dead Eye นะครับผมบวกอัตรายิงสองลบ magazine นะครับผมโอ้ยเหนื่อยแป๊บนึง โอ้ย <laughs> รีวิว โอ้ก็เนี่ยครับผม เอ เค Dead Eye รัวรัวเรื่องนะครับรัวจริง เป็นปืนชาร์จได้เลยอ่ะเออง่ายๆอ่ะ ส่วนนี้ครับ เอฟ สิบสี่ ใช้เป็น skin นี้ครับ damage สอง ก็อยากได้รัวนะแต่ไม่เอาอ่ะเพราะว่า มีแล้วก็อยากจะแบบรัวเลยอะไรแบบนี้นะครับผมตามนั้น นี่ครับสกาส่วนสกานี่แจกครับทางเกมเขาแจก นี่ก็แจกครับ ส่วนนี้ก็สุ่มได้กล่องที่เขาแจกมาครับผมส่วนนี้ก็ฟรีจากการแจกเดิมนะครับผมไม่ดิอันนี้ผมใช้ตังค์สุ่ม ใช้เพชรสุ่มนะครับผมส่วนนี้ก็ฟรี ระหว่างสองอันนี้ผมเลือกอันไหนเหรอผมเลือกอันนี้ครับ แม่นยำสกาไม่จำเป็นครับผมสำหรับผมผมชอบอะไรที่มันรุนแรงอยู่แล้วบวก damage หนึ่งลบระยะหนึ่งเอ้ยเออบวก damage สองลบระยะหนึ่งแล้วก็บวกแม่นยำหนึ่งตัวนี้บวกแม่นยำสอง damage หนึ่งแล้วก็ลบระยะ ส่วนนี้จะเป็นแบบคมๆยิงคมๆนะผมแต่อันนี้ผมไม่ครับหลักๆผม damage แรงๆเงี้ยติดคลิปเราแบบนี่อะไรแบบนี้ฮะนี่กอซ่าจะเป็นกอซ่าบูย่านะครับผมบอกเดียวบวกแม่นยำสองคือกอซ่าไม่จำเป็นต้องบวกแม่นยำเพราะมันแม่นอยู่แล้วอ่ะควรบวกอัตรายิงมากกว่าของผม คือคนอื่นเขามีแล้วแหละแต่ผมไม่มีโอ้จนก็นะครับผม เอส เค เอส เป็น damage นะครับผมอันนี้คือความเร็ว reload ไม่ต้องการครับ ก็คืออันนี้น่าจะดีกว่านะครับผมสองเม็ดร่วงเลยดอกละร้อยสามโหดมาก เอ็มสองสี่เก้าอันนี้ติ๊กกระสูงไม่มีแต่ครับเอเลยครับฟาร์มัสลูน่าไลท์บวก damage สองระยะหนึ่งความเร็ว reload ลบความเร็ว reload นะครับผมก็อันนี้สุ่มได้ครับเออสุ่มได้จากกิจกรรมนานแล้วโอ้นานมากอันนี้ได้ประมาณหนึ่งปีแล้วมั้งปีแล้วอ่ะอันนี้ก็บวกแม่นยำได้จากไอโกนะครับผมนี่ก็สุ่มได้คอสการ เอส วี ดี ไม่มี skin ครับ เอ็ม แปด แจกฟรีครับผม เอ็ม แปด ฉลามบู damage สองลบระยะหนึ่งลบ magazine นะครับผมแจกฟรีก็มันมีกิจกรรมอยู่ผมจำไม่ได้นานแล้ว ก็สองสามเดือนก่อนนี้แหละไม่ค่อยนานมากแต่ผมจำไม่ได้อะนะครับผมส่วน เอฟ หกสิบ อันนี้ต้องเติมครับผมผมผมใช้ตังค์ใช้เพชรมาสุ่มสุ่มในกระบอกเดียวผมก็จะเอา เอ็ม สิบสี่ ไงเอา เอ็ม สิบสี่ กับ ยู เอ็ม พี แต่ได้ เอ็ม หกสิบ มาแล้วจะเอา เอ็ม แปด ด้วยแต่ได้ เอ็ม หกสิบ ก็ถือว่าได้อยู่นะโอเคส่วน เอ เอ็ม แจกฟรีครับ เอ เอ็ม แจกฟรี เอ เอ็ม นะครับผมล่าสุดเมื่อหนึ่งเดือนก่อน ไม่สิสองสัปดาห์ก่อนบวก damage สองลดระยะแล้วก็บวกแม่นยำนะครับผมเอ่อพลาสมาไม่มีครับอาร์คพีนี่ครับตามนี้เลยพาราเฟลไม่มีวูดเกิลไม่มีอันนี้ของไม่มีอะไรแปดนาทีโอเคได้อยู่ตอนนี้ครับ ยู พี ผมใช้เป็น ยู พี ถ้ามันมีสองกระบอก มันมันยังไงอะผมมีสองกระบอกคืออันนี้อันนี้แจกฟรีส่วนนี้สุ่มกล่องได้จากการฟรีเหมือนกันนั่นแหละมันฟรีเหมือนกันส่วนอันนี้มันเป็น original ไงส่วนอันนี้แค่มาปรับแต่งนิดหน่อยนะครับผมก็ตามนี้ครับ ยู เอ็ม พี ผมน่าจะเยอะสุดหรือมั้งบรรดาปืนบรรดาที่มี skin ปืนอ่ะผมใช้เป็นอันนี้นะครับผมบู damage สองแล้วก็ลบระยะเอ้ยบวกระยะหนึ่งลบ magazine นะครับผม นี่เนี่ยถ้าใครอยากจะได้ magazine เยอะนี่กระบอกนี้เลย magazine บวกสองคือแบบห้าสิบนัดเลยอ่ะโห โหดมากแล้วอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ผมบอกเลยถ้าใครมี skin ปืนเนี้ยถือว่าคุณคือตำนานนะครับผมเพราะอันเนี้ย ต้องเติมหนึ่งเพชรถึงจะได้นะครับผมแบบนานมากเลยกระบอกเนี้ย ก็อันนี้สุ่มได้นะครับผมสุ่มได้ เอ็นไว้ใช่ไหมครับ เอส ไอ เหมือน เหมือน เอ เค เลยครับ ก็ stack ก็เหมือนกันนะครับผม ส่วน วี เอส นี่ครับใช้มันเหมือนเอ่ออะไรวะพิงแพนด้านะครับผม ส่วนนี้แจกฟรีครับ จากกิจกรรมเข้าไปดู stream นักแข่งนะครับผม ตอนแข่ง ฟรีไฟ Pro League เนี่ยได้มา ส่วนนี้ก็บอกไปแล้วนะครับผมฟรี เอ้ยไม่ฟรีดิต้องเติม เติมไปได้ยี่สิบสี่ส่วนนี้ก็ได้จาก rank Pro เหมือนเดิม สี่สิบห้าไม่มีครับผมตอมสั่นได้จากขั้น ไปลูกซองนี่ไงรีวิวหมดและลูกซอง นี่สเปซหิมะ ลั่นสองนะครับผมก็สแต็ก เอ ดับเบิลยู ครับเออลืมใส่นี่บวกอัตรายิง ผมไม่ค่อยชอบนะปืน snipe ที่มันบวกอัตรายิงอะเพราะว่ามันเป็นปืนทีละนัดเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดีอะคือแบบ เรายังไงเราก็สับอยู่แล้วอะแล้วบวกอัตรายิงมันก็ไม่ได้สับให้มันไม่ได้ทำให้เราสับไวขึ้นนะมันเกี่ยวกับนิ้วเราที่ทำให้เราสับไวอะ แล้วอย่างหนึ่งผมต้องการแค่บวก damage หรือเจาะเกราะก็ได้อะไรแบบนี้ ลบอะไรก็ลบไปเถอะไม่ผมไม่แคร์อยู่แล้วนะครับผมลบของ snipe สิ่งที่ผมต้องการก็คือบวก damage เจาะเกราะหรือไม่ก็ magazine เงี้ยบวกกับ magazine ก็ได้เปรียบอยู่นะครับผมได้เปรียบอยู่นะเพราะว่ามันแบบมันมีกระสุนเยอะและสับได้นานขึ้นอย่างเงี้ย โอเคตามนั้นนะผมคาก็ใช้เป็นนี่ครับผมบวก damage สองเนี่ยก็บอกนี่ดีนะ โดนถ้าติดขีเต็มๆก็ดอกละอืม ร้อยเก้าแปดร้อยเก้าแปด คือแบบ กะแบบ สับคานัดเดียวแล้วปืนปืนอะไรก็ได้ยิงไปตายเลย เออ ปืนนี้โหดจริงโหดจริงส่วนนี้บวกระยะนะผมไม่ต้องการ นี่ครับแต่อันนี้ดีอยู่แต่อยากได้ดีแท็กมากกว่าดอกละสองร้อยสามโหดมาก Barrett ไม่มีครับ พกก็ Desert Eagle season rank นะผม ปืนพกต้องใช้ token Free Fire แรกนะครับผม สองพกก็ต้องใช้ token Free Fire แรก อันนี้ได้จาก season rank นะครับผมของ rank เอ่อซีซีนะครับผมส่วนนี้ปืนขั้นสูงเติม ส่วนนี้อาวุธระยะประชิดกระทะต้องอันนี้ต้องใช้ เอ่อ token Free Fire นะครับผม ส่วนนี้ได้จาก การ X กับ ซี อาร์ เซเว่น หรือโรนัลโดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็กระทะส่วนมีดนี่ก็ต้องใช้ เอ่ออันนี้เหมือนกันนะ ใช้ที่ผมใช้อยู่ต้องใช้ token Free Fire แรกส่วนนี้ได้ฟรี ได้จากขั้น ได้จากขั้นจากขั้น หรือเปล่าวะ ไม่ ไม่น่าใช่ส่วนนี้ฟรีจาก ซี อาร์ เซเว่น นะครับผม ส่วนนี้ฟรีเอ้ยเดี๋ยวทำไมผมมีสองอันนะ เนี่ยเก็บนี่โอ้ จ้างมันถือว่าเยอะไปแล้วกันนะครับผมส่วนกระบองนี้กระบองชาวล็อกสีม่วงนะครับผมมีสีแดงกับสีม่วงเอาไปย้อมสี นะครับผม แต่อันนี้ถือได้สีม่วงถือได้ครับแต่อันนี้ถือไม่ได้อันนี้ข้าวโพด ก็ต้องใช้ตัวเขียน FF ส่วนนี้ได้จากขั้นครับนี่ก็ได้จากขั้นอ่าตามนี้ส่วนนี้แจกฟรีครับผม อันนี้กิจกรรมอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วจุดคาตานะได้จาก ไอ้นี่อะไรวะ อะไรสักอย่างคาตานะอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ผมสุ่มได้เพียงแค่เก้าเพชรเองอะ สุ่มได้พร้อมชุดเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วนานแล้วอะ คาตานะก็ตามนี้ครับผม อย่างเดียวเขียวไม่มีครับ ส่วนนี้คือหมัดหมัดม่วง แค่เดียว ระเบิดผมใช้เป็นระเบิดเนี้ยสวยนะเวลาปาไปแล้วมันสวยเนี่ยดูครับ เนี่ยเป็นสีน้ำเงินผมชอบสีน้ำเงินส่วนไอวอลก็เป็นไอวอลดำมีอันเดียว ส่วนนี่เลย skin ปืนระยะพวกแบบระเบิดหรือว่าปืนพิเศษนะครับผม หน้าไม้ไม่มีครับ มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บวกระยะสองลดความเร็ว reload แล้วก็บวก magazine หนึ่ง ก็กระบอกนี้ถือไว้นะ เอ่อ เอ่ออะไรวะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อะไรสักอย่างเนี่ยไฮบันนี่ป่ะ อะไรบันบันนี่สักอย่างนึงอ่านโดยที่เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับผมเออโง่เอง <laughs> ก็ตามนี้นะครับผมแล้วก็ปืนนี้ครับ เอ็ม จี แอล หนึ่งสี่ศูนย์ ไม่มีครับ ส่วน กันลิงกันไม่มีครับ minigun หรือกันลิง ยิงแหลก แต่ผมก็ยิงแหลกจริงนะโอเคตามนี้นะครับผม ก็ปืนตามนี้ครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวชุดนะครับผมแต่ตอนนี้ขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะหน้าจอบังขอพักไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าไฟเดี๋ยวมันเต็มก่อนนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้า ชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่เข้ามาดูสำหรับคลิปนี้ผมขอไลค์เพียงแค่ห้าไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ลาก่อนบ๊ายบายจุ๊บรู